ยังอยู่กับจานะคะ แล้วก็ Singular ค่ะ ในรายการช่วงที่แลนโตมาด้วยกันโตมาด้วยกันทั่วประเทศค่ะ เมื่อกี้โตขึ้นมาหน่อยนึงแล้วนะคะ แต่ว่าต้องย้อนกลับไปถามในตอนสมัยนั้นเนี่ย เด็กทุกคนมีความฝัน
อืม
นะคะ ฝันของเราคืออะไรคะ นัดก่อนก็ได้
อืม ก็ถ้าช่วงสักมสามเลยครับใช่คือเราจะมีอยู่สองอย่างที่อยากจะไปเลยฮะคือหนึ่งแบบอาจจะไปเรียนเรื่องแบบเรื่องเครื่องยนต์อะไรเงี้ยครับเพราะคุณพ่อเป็นวิศวะใช่
เขาชอบรถ ค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งคืออยากจะไปด้านดนตรีอะไรเงี้ยครับ
จินมีไหมคะ มีความฝันไหมคะว่าเด็กๆอยากเป็นอะไร
คืออยากเป็นหมอ
อ่า
ตาม
ใช่
เด็กๆอยากเป็น
สูตร
ก็ตามตาม
หมอ
ตามสูตร
สูตรนะ
ตามสไตล์เด็ก
เป็นทหารได้ไหมฮะ
ไม่ไม่ไม่
อืม
ไม่มีเป็นครูไม่มีใช่ไหม
เป็นหมอเป็นหมอเพราะว่าเหมือนญาติญาติจะแบบมีที่เป็นหมออะไรเงี้ยแบบอยู่หลายคน
อืม ค่ะ
เออ
ดูเท่ดูแบบเก่งใช่ไหมคะ
อะไรแบบนั้นใช่ใช่แต่ว่าพอพอโตโตขึ้นมานิดนึงแบบประถมอะไรเงี้ยก็เริ่มชอบเรื่องร้องเพลงเรื่องดนตรีนี่แหละใช่
อืม
อืม ตอนเป็นหมอนี่คิดไหมคะ อยากเป็นหมออะไร บางคนแบบอยากเป็นอยากเป็นทันตแพทย์ บางคนก็อยากเป็นหมอ
อืม
อืม
ผ่าตัดอะไรเงี้ย
อืม
มีไหม
ไม่นะไม่ไม่ไม่เพราะว่าอย่างที่บอกตอนนั้นเราก็ยังไม่ไม่รู้เรื่องเลยยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าหมอเขาแบบมีแยก
เสื้อกาวขาวๆพอ
ทำอะไร
อะไรเงี้ย
เออ
อ่า
<laughs> ใช่ใช่
นี่ไงทุกวันนี้ก็อยากเป็นหมอค่ะใส่เสื้อขาวมา
<laughs> เสื้อกาวขาวๆพอ
อ่ะหมอตัดไป มาถึงเรื่องของเพลงบ้างอ่ะรู้เรื่องการชอบร้องเพลงมาตอนเด็กๆก็ร้องเพลงคาร์เพนเตอร์ไป
อ่า
แล้วพอโตขึ้นมาอีกนิดนึง
ใช่
มันเข้าสู่เรื่องของการร้องเพลงได้ยังไง
ปห้าปหกอะไรเงี้ยก็เอ่อได้ไปเรียนดนตรีเรียนอิเล็กโทนอะไรเงี้ยฮะใช่
อ่า เริ่มเรียนอิเล็กโทน
ใช่ใช่แล้วก็ก็เรียนร้องเพลง ควบคู่ไปด้วยแบบหลังจากนั้นอะไรเงี้ยฮะ
แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะเป็นนักร้องไหมคะ
ถ้าเป็นตอนนั้นเนี่ยก็ก็อยากอยากเป็นแล้วฮะ
ค่ะ
ใช่ก็คือเหมือนเหมือนมีภาพอย่างที่บอกเมื่อกี้อะไรเงี้ยเอออยาก
อืม
เห็นตัวเองแบบเป็นศิลปินอะไรประมาณเนี้ย
อืม
แต่ด้วยความเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูด เราจะไม่รู้สึกว่า เอ้ย ฉันกล้าแสดงออกให้คนอื่นเขารู้เหรออะไรเงี้ย
โอ้ยไม่เลยเราเราไม่ได้แสดงออกให้ใครรู้เลยด้วยซ้ำครับว่าเพื่อนในห้องอะไรเงี้ยแบบไม่มีใครรู้เลย
อืม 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 ค่ะ
อืม
ใช่
เราก็เลยอยากเป็นนักร้องแบบร้องเพลงอัดฟังคนเดียว
ซุ่มซุ่ม <laughs> ซุ่ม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 
<laughs> ใช่ ค่ะ ซุ่มๆไปนะคะ ก็เป็นความฝันที่แบบก็อาจจะไม่ได้บอกใคร
จนแบบเหมือนตอนเอ่อที่มาออกเป็น Singular แล้วเนี่ยก็คือถึงถึงมีเพื่อนบางคนที่แบบรู้ว่าอ้าวคนนี้แบบ
ค่ะ เฮ้ยอยากเป็นนักร้องเหรอ
อยู่ห้องนี้ร้องเพลงได้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อเขาซุ่มนาน
อืม
<laughs> ซุ่มนานจริงๆฮะ
นะคะ เออเก่งเก่งจริงๆนะคะ มีไอดอลในการฟังเพลงไหมคะ ชอบศิลปินคนไหนเป็นพิเศษไหม
เอ่อถ้าเป็นตอนมัธยมเนี่ยจะชอบเอ่อพี่เจี๊ยบวัฒนา
ร้องเพลงเพราะแต่งเพลงสวย
ใช่ใช่
แล้วชอบอะไรของเขาอีกคะ
มิวสิกวิดีโอหรืออะไรเงี้ยเท่าเท่าที่เห็นภาพมันก็จะมันก็จะค่อนข้างค่อนข้างแตกต่างจาก
อืม มูดใช่ไหมคะ
เอ่อ music ทั่วๆไปอะไรเงี้ยก็จะแบบ
ค่ะ
art art หน่อยอะไรเงี้ยฮะมีทะเลทราย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
อ่าเขามีความเป็นตัวเองอืม มีมีทั้งทะเลทราย มีทั้งทะเล มีหลายสิ่งที่เขาชอบนะคะ
อ่าใช่ใช่ ใช่ครับ
เป็นเป็นพี่เจี๊ยบ
อืม
แล้วถ้านัดล่ะคะ
เออถ้าเป็นนัดช่วงแบบประมาณมต้นเนี่ยฮะก็จะเริ่มเริ่มเล่นกีตาร์ละ
เออทำไมถึงเราถึงแบบจากเปียโนไปเป็นกีตาร์คะ
ใช่ เพราะว่าที่โรงเรียนเขามี ชั่วโมงดนตรีบังคับเด็กทุกคนเล่นกีตาร์ครับก็เลยมีโอกาสได้เล่นกีตาร์แทนเปียโนอะไรเงี้ยแบบเล่นปุ๊บก็เฮ้ยชอบเลยอะไรเงี้ย
อืม ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันแบบพอจับปุ๊บแล้วแบบมันรู้สึกรู้สึกดีมาก
ขนลุกซู่
จริงเหรอ
อย่างนั้นเลยเหรอ
จับปุ๊บเฮ้ยนี่มันเพื่อนของฉันในเวลาต่อมา
เฮ้ยคือมันรู้สึกดีจริงๆแล้วแบบเราก็เลยชวนชวนเพื่อนแบบในแก๊งด้วยกันอะไรเงี้ยไปเรียนข้างนอกอะไรเงี้ยซึ่งไม่มีใครไปเลยครับแต่ก่อนนะแต่ติดเพื่อนมาก
อืม อืม
คือถ้าเพื่อนไม่ไปเนี่ยทำอะไรก็จะไม่ทำอะไรเลยเหมือนกันอะไรเงี้ยฮะแต่อันเนี้ยเป็นอันเดียวที่เพื่อนให้ไปเราก็ไปอะไรเงี้ย
อืม แสดงว่ามันชอบจริงๆชอบทะลุออกมาเลยว่าเพื่อนไม่ไปก็ช่างฉันจะไป
อืม มันชอบจริงๆอะไรเงี้ย อืมฉันจะไปใช่
นะคะ เรียนกี่ปีคะกีตาร์
เรียนตั้งแต่มสามอะครับยาวตอนนี้ก็แบบมันมีโอกาสก็ยังไปเรียนอยู่
ค่ะ อืม
ใช่
ก็ยังเล่นอยู่เรื่อยๆ
เรียนอยู่เรื่อย
คราวนี้เนี่ยก็เลยยาวเลย
ๆยาวครับ
เลือกเรียนดนตรีแทนที่จะเป็น
เป็น
ยานยนต์
ใช่บอกแม่บอกว่าเออเนี่ยถ้ามหกปุ๊บเนี่ยจะเข้ามหาลัยดนตรีนะอะไรเงี้ย
อืม
ตั้งแต่นั้นมาคือกลับบ้านปุ๊บเราก็ซ้อมดนตรีทุกวันเล่นกีตาร์ทุกวันอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ใช่ฝึกหนักมาก
คราวนี้ก็เลยมุ่งเน้นไปที่ดนตรีอย่างเดียว
ใช่ครับ
แล้วคราวนี้เห็นภาพตัวเองใหญ่ขึ้นไหมคะ
ก็เริ่มชัดขึ้นนะครับเพราะแบบเราก็มีวงของเพื่อนๆมีไปแข่งนู่นแข่งนี่อะไรเงี้ยครับ
สำหรับซินล่ะคะ เลือกเรียนอะไรคะ
สถาปัตย์กราฟิกดีไซน์นิเทศศิลป์ใช่ใช่เพราะเราชอบวาดรูป
เพราะเราชอบวาดรูปชัดเจนมาก ค่ะ วาดรูปมาตั้งแต่เด็กๆ ก็คือไม่เคยทิ้งวาดรูปเลย
<laughs> ไม่ไม่ครับคือเหมือนเหมือนแบบทำเป็นงานอดิเรก
ค่ะ
มาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
และสิ่งที่ชอบวาดที่สุด พอแบบเริ่มพัฒนามาเรื่อยๆเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของอะไรคะที่เราชอบวาด
ชอบวาดแบบพวกเอ่อทะเลป่าท้องฟ้าอะไรอย่างเงี้ยอ่าส่วนมาก
อืม ทุกอย่างมันลิงก์กันเนอะเหมือนเราถึงชอบแบบพี่เจี๊ยบวัฒนาอะไรเงี้ยนะชอบความแบบเป็นอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ใช่ใช่ อืม
คุณพ่อคุณแม่มีส่วนมากไหมคะในการช่วยเลือกอนาคตแล้วก็ support เรา
ก็จะดูว่าเราชอบอะไรแล้วก็เหมือนแบบสนับสนุนมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ แล้วตัวนัทเองอะคะ
ก็เหมือนกันนะครับเขาดูแบบตามก็ตามใจเลยฮะเสร็จแล้วเขาสนับสนุนแบบอยากได้อะไรเขาก็แบบพยายามจะหามา support เราอะไรเงี้ยฮะ
อืม
ซึ่งนี่ดีนะคะ เป็นการเลี้ยงลูกแบบสมัยใหม่ก็ให้เด็กได้แบบได้คิดได้ตัดสินใจ
อืม
แล้วก็คอยดูอยู่ห่างๆเนาะ
อืมใช่ครับ
ใช่
เอาล่ะค่ะ แต่เรื่องที่ดูไม่ห่างนะคะ เป็นเรื่องที่ดูใกล้ๆนั่นคือเรื่องของ Channel V Thailand
อ่า
รู้จัก Channel V มาตั้งแต่ช่วงไหนคะ
โอ้ถ้าของซินเนี่ยซินดูตั้งแต่ปีแรกๆเลยครับเพราะว่าเหมือนเหมือนก่อนก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ก็จะได้ดู Channel V ของเหมือนแบบของต่างประเทศอะไรแบบเนี้ยฮะที่แบบตามเคเบิลอะไรเงี้ยใช่
ค่ะค่ะ อืมเคเบิลเอ่อมีดาวเทียมมีเคเบิลอะไรก็ว่าไป
อ่าใช่ใช่เพราะเราเหมือนเราเราก็จะแบบ
อืม
enjoy มากกับการดูมิวสิกวิดีโอเมืองนอกอะไรเงี้ยฮะแล้วพอมี
อืม ค่ะ
Channel V Thailand ก็แบบก็ดูต่อเนื่องมาเรื่อยๆแบบยุคนั้นก็จำได้มีอ่า วีเจเป็นพี่ตังแงวอะไรเงี้ย
พี่ตั้งแง้วใครๆก็ต้องดู
ใช่ ดูมาตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ค่ะ แล้วพอเราได้ดูมาตั้งนานแล้วเนี่ย เราคุ้นหรือผูกพันกับตัวแบบตัวบัคชนวีไหมพอเห็นบัคชนวีเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้รู้เลยฮะว่าแบบไม่ไม่ว่ามันจะเป็นแบบกราฟิกยังไงแบบสามเหลี่ยมหรืออะไรเงี้ยเป็นโคนไอติมอะไรเงี้ยก็แบบจะถ้าถ้ามีแบบ
อ่า อืม
เป็นเครื่องหมายอันนี้อยู่ข้างๆเนี่ยก็แบบใช่
อืม
Channel V แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ ค่ะงั้นเดี๋ยวให้คิดเล่นๆไว้ก่อนนะคะ ว่าถ้าให้ดีไซน์ว่างในฐานะเป็น graphic designer ด้วย เออ จะเอาตัวอะไรไปใส่ไว้ใน box Channel V อ่ะให้คิดก่อนข้ามไปที่นัดนะคะว่าในสมัยก่อนเนี่ยเราได้ดู
ได้ ได้ครับ
Channel V จากใครแบบมีใครแนะนำไหมแล้วก็รู้จักตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็เพื่อนๆแนะนำครับใช่หน้าช่วงแบบมปลายมั้งฮะ
ค่ะ
ใช่แต่ก่อนแบบเราก็นั่งเล่นกีตาร์อย่างเดียวไม่ไม่ต้องสนใจอะไรอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
เออนั่งเล่นแต่เพลงแจ๊สฝึกหนักอย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่เพื่อนๆบอกเอ้ยดูบ้างเหอะอะไรเงี้ย
เออก็เลยได้ดู
อืมใช่เลย ใช่ครับ
พอดูแล้วรู้สึกไงคะกับช่องนี้ เปิดมาปั๊บเฮ้ยมีแต่ดนตรีมีแต่เพลง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีวีเจพูดมากอยู่ช่วงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีฮะก็สนุกดีครับก็คลายเครียดจากที่เรานั่งฝึกดนตรีหนักอะไรเงี้ยมาอืมผ่อนคลายฮะ
ค่ะ ถ้าถามว่า Channel V คืออะไรสำหรับเรา นัทคิดว่า Channel V คืออะไรสำหรับนัทคะ
ก็คือช่องที่แบบสร้างความบันเทิงที่แบบเราสามารถ เสพดนตรีได้หลากหลายแนวอย่างเงี้ยครับผมใช่
อืม
ถ้าสำหรับซินเนี่ย คิดว่า Channel V เป็นเหมือนแบบ แหล่งข้อมูลอะไรเงี้ยฮะเป็น Database ว่า
อืมเป็น Database
ใช่เหมือนแบบเป็น
ค่ะ
เอ่อนำเสนอเพลง ที่บางบางทีเนี่ยเราอาจจะแบบเอ้ยมีมีแนวนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ยฮะ
อืม
อืม
แบบเพลงแปลกๆใหม่ๆมิวสิกวิดีโอแบบของนักร้องที่เหมือนแบบเราไม่เคยรู้จักมาก่อนอะไรเงี้ยฮะ
อืม
ค่ะ
ก็จะมารู้จักที่ Channel V
แล้วใส่อะไรไว้ในบัคดีคะ
ที่คิดออกมาตะกี้เลยก็เป็นหนังสติ๊กแล้วกัน
อ๋อใส่อ๋อเหมือนยิงเหมือนยิงไป
<laughs> หนังสติ๊ก <laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้น
โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าเห็นรูปหนังสติ๊กขึ้นเมื่อไหร่อาจจะแปลว่านี่คือดีไซน์ของของซินนะคะ เอาละค่ะ ก็ผูกพันกับ Channel V มาก็เนิ่นนาน งั้นตอนนี้ค่ะเมื่อกี้เอาใจนัดไปแล้วค่ะมาเอาใจซินบ้าง อยากจะดูเพลงอะไรเป็นพิเศษไหมแล้วก็ขอเหตุผลด้วย
ได้ครับก็เลือกเพลง ของ The Carpenters ละกันที่เราร้องเป็นเพลงแรกแล้วก็ไม่ได้ดูมิวสิกวิดีโอเพลงนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วครับก็วันนี้ก็เลยอ่าเลือกเพลงนี้ละกันเนาะก็อยากให้ทุกคนไปดูด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะซูเปอร์สตาร์
ใช่ใช่
นะคะ แลกกันกับทำโลโก้หนังสติ๊กให้เรา <laughs> โอเคค่ะไปดูเพลงนี้ค่ะซูเปอร์สตาร์จาก Carpenters ค่ะ